แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พรุ่งนี้มีเงินโอนเข้าอีกแล้วนะคะสำหรับกลุ่มนี้ 10 พฤศจิกายน 2565 ซึ่งมีรับสูงสุดถึง 1,000 บาทนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดเช่นเคยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ ล่าสุดกรมบัญชีกลางได้อัปเดตนะคะ วันพรุ่งนี้จะมีการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยความพิการและเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดประจำเดือนพฤศจิกายน 2565 ในวันที่ 10 พฤศจิกายนก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ โดยรายละเอียดนะคะ การโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของผู้มีสิทธิ์หรือผู้รับมอบอำนาจ หรือผู้ดูแลคนพิการและผู้ปกครองเด็กแรกเกิด รายละเอียดมีดังนี้นะคะ เราไปเริ่มกันที่กลุ่มแรกเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในอัตราการจ่ายแบบขั้นบันไดนะคะ ช่วงอายุ 60-69 ปีอัตรา 600 บาทต่อเดือน 70-79 ปีนะคะ อัตรา 700 บาทต่อเดือน 80-89 ปีอัตรา 800 บาทต่อเดือน และ 90 ปีขึ้นไปอัตราสูงสุดอยู่ที่ 1,000 บาทต่อเดือนนะคะ ไปต่อที่อีกกลุ่มก็คือเบี้ยความพิการจะได้รับเดือนละ 800 และ 1,000 บาทนะคะ ตามเกณฑ์อายุ อายุต่ำกว่า 18 ปีได้รับเดือนละ 1,000 บาท อันนี้ก็คือสูงสุดเหมือนกัน อายุ 18 ปีขึ้นไปรับเดือนละ 800 บาท และสำหรับผู้พิการที่มีบัตรหรือถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน ก็จะได้รับโอนเพิ่มเบี้ยความพิการเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน ทุกวันที่ 22 ของเดือนอีกคนละ 200 บาทนะคะ และรายการสุดท้ายนะคะ เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด เดือนละ 600 บาทต่อเดือนจนอายุครบ 6 ปีบริบูรณ์นะคะ อย่าลืมวันพรุ่งนี้ 10 พฤศจิกายน เช็คเงินในบัญชีมีเงินโอนเข้าสำหรับ 3 กลุ่มเปราะบาง เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยความพิการและเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดประจำเดือน พฤศจิกายน 2565 นะคะ